ใส่เบกกิ้งโซดา แป้งมัน น้ำปลา คลุกให้เข้ากัน พักไว้หนึ่งชั่วโมง เอาไปล้างแล้วสะเด็ดน้ำ ใส่น้ำ สามนาที น้ำเป็นเม็ดที่ก้นกระทะ ใส่เครื่องต้มเนื้อเปื่อย รากผักชี ผงปรุงรส ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วดำหวาน น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลกรวด คน รอให้เดือด ประมาณสองนาที ใช้ไฟอ่อน ปิดฝา ห้านาที ใช้ไฟกลาง ใส่เนื้อที่เราหมักไว้ ปิดฝา ปิดฝาได้สองนาที น้ำเดือด ใส่ลูกชิ้น คน ใส่ลูกชิ้นได้สามนาที ใส่ผักกาดขาว ผักบุ้ง ถั่วงอก คนหรือกดให้ผักจมน้ำ ปิดฝา หนึ่งนาที ปิดแก๊สได้เลย ใส่กระเทียมเจียว ต้นหอมผักชี หอมกลิ่นซอส หอมกลิ่นซีอิ๊ว รสชาติ เค็มนำ หวานตาม ลองทำดูนะครับ คอร์ส ต้มซุป สูตรต้นตำรับ ทั้งหมดนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจ